สวัสดีครับ ร้านนินจาเซอร์วิสครับ วันนี้จะพามาล้างทำความสะอาด ถังซักเครื่องซักผ้ายี่ห้อ LG นะครับ ซึ่งลูกค้าบอกว่ามันสกปรก มันมีฝุ่นเยอะ ใช้มาหลายปีแล้วยังไม่เคยล้างสักทีนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ต้องเอาฝานี้ออกก่อนนะครับ ไขควงแบนนะครับ แล้วก็ไขควงแฉกไขตรงกลางนะครับ แล้วก็ ยก ตัวปั่นผ้านะครับขึ้นมา อาจจะยากหน่อยนะ ต้องโยกไปโยกมานะครับ พร้อมดึงด้วย โยกไปโยกมาพร้อมดึงด้วย อือนี่แหละครับ เนยคาราเมล หนาเตอะเลย มีแต่นี่ไง อืม น่ากินเหลือเกิน เยอะข้างบนข้างบนฝานี่ แล้วก็ข้างล่างบนพื้นนี้ก็ก็มีนะครับ ก็จะทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็ประกอบคืนครับ ครับหลังจากที่ทำการขูดล้างนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะมาเก็บรายละเอียดอีกที ส่วนด้านหน้านะครับ เราก็ต้องเอาลูกกลิ้งตัวนี้ออกด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะจะมีความสกปรกซ่อนอยู่นะครับ วิธีเอาออกนะครับ ดันเดือยตรงนี้นะครับ สองข้างพร้อมกัน แล้วก็สามอย่างนี้นะครับ ก็มีคราบสกปรกเหมือนกันนะครับ อันนี้ลืมไม่ได้นะครับ คราบฝุ่นคราบผงซักฟอกคราบเหงื่อใครที่ติดตามเสื้อผ้าที่มันหลุดออกมาเวลาซักนะครับ ก็จะมากอง อยู่ข้างใน ก็จะทำความสะอาด อย่างละเอียดนะครับ ที่จริงเราต้องมีเครื่อง ฉีดน้ำแรงดันสูงด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ เตรียมมาด้วยก็เลย มาล้างแบบธรรมดา ให้ดูกันนะครับ ด้านล่างที่ล้างเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน ฝาที่เรา เอาไปล้างก็ ด้านบนจะประมาณนี้ครับ ส่วนด้านล่างก็ จะได้ประมาณนี้ แล้วก็จะมาทำการประกอบ กลับคืนนะครับ อาจจะต้องสั่งล้อตรงนี้มาเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่ามัน สึกหมดแล้ว ก็จะทำให้เสื้อผ้า ฉีกขาดได้นะครับ เนี่ยมัน คมหมดแล้วเป็น แหว่งๆนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการล้างถังซักเครื่องซักผ้า LG ครับ